ก็ใช้เวลานี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วที่ดินก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องใจเย็นก็ทำระบบน้ำให้ดีทำธนาคารน้ำทำอะไรหลายอย่างเนี่ยช่วยๆกัน อยู่ที่พันต้นไม้ด้วยต้นมะฮอกกานีจะถูกกับที่นี่ ซึ่งก็เป็น ต้นไม้ใหญ่ แต่โตค่อนข้างเร็ว แล้วคงทน ถึงจะฝนแรงและขาดน้ำมันไม่ค่อยจะตายเหมาะกับกับที่นี่ ซึ่งเราจะปลูกต้นไม้ก็ควรจะทำการบ้านด้วยว่าว่าแถวนี้ปลูกต้นไม้พันธุ์ไหนมันมันจึงจะเหมาะสม แต่ละภาคแต่ละที่เขาคงไม่เหมือนกันที่จริงต้นมะฮอกกานีก็เป็นต้นจากแอฟริกาไม่ไม่ใช่ของดั้งเดิมของที่นี่ แต่ปรากฏว่ามันมันถูกกับ ที่นี่มาก มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันมันเยอะมากเป็นพันๆต้นนะแต่ว่าต้นต้นใหญ่ต้นนี้ฮะต้นกลางก็จะเป็นต้นที่มีบุญคุณต่อเรามากเพราะว่าปกติวันอุโบสถพระสงฆ์เราก็จะ ลงปฏิโมกข์อยู่ข้างหน้าพระองค์ใหญ่อาศัยร่ม จากต้นไม้ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่เรา ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะ เป็นฤดู ทิ้งใบ ก็เลยไม่มีร่ม แต่ก็อีกไม่กี่วันก็กลับมาละก็ถ้าเป็นต้นกลางต้นโพอะไรก็ก็จะมีความความผูกพันแต่ว่ามี มีหลายต้นมาก ก็เรื่องนี้เป็นปัจจตังคงคงไม่ต้องบรรยายมากใครก็รู้ว่าเขาไปอยู่กับ ต้นไม้อยู่ในที่รมณีย์มันก็มีผลต่อ จิตใจ อย่างไรบ้าง ซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องยอมรับทาง สมองของของมนุษย์เป็น ที่ รู้กันตั้งแต่สมัยพุทธกาลแต่นักวิทยาศาสตร์รุ่นยุคนี้ก็ยืนยันว่าสีเขียว มีผลให้ จิตใจหรือสมองเย็นลงสบาย ทีนี้เราอยู่กับ สิ่งแวดล้อมที่ เกิดเองตามธรรมชาติเติบโตตาม เหตุปัจจัยของธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์แทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ความรู้สึกมันต่างกับการอยู่ท่ามกลาง ตึ สูงอาคารมองไปทางไหนมีแต่สิ่งที่มนุษย์สร้าง เป็นผลของความปรุงแต่งของมนุษย์ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ แต่ความรู้สึกที่นี่ก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าจำเป็นจะต้องอยู่ในเมือง เอ่อ ก็ ก็ต้องพยายามให้ออกจากเมืองในโอกาสที่เป็นไปได้ ซึ่งเข้าใจว่า ว่าหลายคนอาจจะออกจากกรุงเทพออกจากเมืองได้ยาก แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราสามารถ ทำให้ บ้านเรามี สิ่งมีชีวิต จะเป็นต้นกระถาง หรือว่าจะหลังบ้านหรือข้างนอกก็มีที่แม้แต่หนึ่งตารางเมตรก็ยังดี สร้างสิ่งที่มีชีวิต พอสร้างสิ่งมีชีวิตก็ ต้นไม้ ดอกไม้อะไรต่างๆ สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็เริ่มมา นกเข้ามา ก็เป็นความสุข ถ้าเรานั่งดู ดูนกนั่งดูสัตว์เล็กสัตว์น้อย ดูต้นไม้ มันก็เป็น เป็นประโยชน์กับเรามาก ประโยชน์กับอารมณ์ อย่างน้อยก็ทำให้จิตใจเย็นลง ในที่ไหนก็มี ที่ปลูกได้ ปลูกไปก็เรียกว่าได้กำไรทั้งจิตใจ ตอนนี้ก็เป็นที่น่า ชื่นใจว่าแม้แต่ทางการกทมรู้สึกจะเห็นความสำคัญของเรื่องนี้มากขึ้น มี มีโครงการที่จะ เพิ่มที่ปลูกต้นไม้ อยู่ในป่าไม่ได้ อยู่ในที่รมณีไม่ได้ แค่มองเห็นต้นไม้ก็ชื่นใจ เมื่อเราเดินทางมามองทางไหนเห็น เอ่อ เห็นวัด ก็มีความชื่นใจอย่างหนึ่ง เห็นต้นไม้ก็มีความชื่นใจ มันคล้ายๆกัน